พี่นิกกี้ครับชื่อจริงน้องยอชื่ออะไรนะฮะ
ยอชโคเรีย
ฮะชื่ออะไรนะ
ยอชยงศิลป์นะ
อ๋อแล้วพี่นิกกี้รู้จักน้องยอดไหม
คุณดูถูกผมมากเลย
ผมไม่ได้ดูถูกแล้วนี่สนิทกันไหมเนี่ย
โอ้โห
อยู่ในกองนี่เป็นไง
เป็นคนชวนไปตักข้าวอ่ะเด็กมันเขินเมื่อก่อนนะอยู่ในกองอ่ะ
แม่แล้วตอนอยู่ในกองนี่พี่นิกกี้คุยกับใครบ้าง
คุยแต่กับยอด
คนอื่นก็คือไม่คุยเลย
คุยแต่กับยอด
แล้วพี่นุ่นน่ะพี่นุ่น
พี่นุ่นคุยแต่กับยอดสนิทสุด
จริงเปล่า
แล้วผมมาไปตบไหล่นะ
แล้วพูดว่า
เฮ้ย ยอด โตขึ้นอ่ะเชื่อพี่
เชื่อว่า
น้องหล่อมาก
เพราะอะไรฮะ
เพราะตอนเด็กน้องหล่อเลยขนาดเด็กยังหล่อโตขึ้นน้องก็หล่อขนาดไหน
เยสนี่สนิทกันจริงนี่
แล้วคุณนะมา
มาอะไรฮะ
พูดว่าคุณมาพูดว่าผมไม่รู้จักน้องเขา
ผมไม่ได้พูด
คุณไม่เห็นหลักฐานเหรอคุณคิดว่าอะไร
ไหนไหนไหนมีหลักฐานไหม
แม่จะโชว์ DM กับศิลปินเกาหลีนั่นนี่
ไหนไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย
แบมแบม
ยังไง
นี่แบมแบมออก YouTube ได้ไหมครับปกติ
แบมแบมตอบว่าอะไร
ได้ครับ
พี่ก็เลยพิมพ์ไปว่า
จริงเหรอ
แล้วแบมตอบกลับมาว่า
ครับผมถ่ายอะไรเหรอครับ
แล้วพี่นิกกี้บอกไปว่าอะไร
พาแบมแบมไปกินซอยจุพาแบมแบมไปกินซอยจุ
แล้วเป็นไง
แล้วแบมแบมก็ไม่ตอบเลย
เอ้าก็สนุกสนานกันไปเอ๊ะท่านถ้าพี่นิกกี้ชวนมาออก YouTube นี่มาไหม
เลอะเทอะแล้วเลอะเทอะชักเลอะเทอะแล้ว ถือเป็นบรรยากาศเป็นกันเองโอเค